เขาบอกว่าอะไร A และ B เป็นจำนวนนับที่มี2หลักซึ่งลงท้ายด้วยเลขโดดตัวเดียวกัน และอ๋อหมายความว่าอย่างนี้หมายความว่าอย่างนี้คือ A เนี่ยเป็นเลข2หลักไม่รู้เลขอะไรถูกป่ะ B ก็เหมือนกัน B ก็เหมือนกันเป็นเลข2หลักเหมือนกันไม่รู้เลขอะไรไม่รู้แต่ตรงนี้เป็นยังไง เหมือนกันถูกไหมเหมือนกันแล้วยังไงต่อและให้ C เขาบอกว่า C และ C เท่ากับ A คูณกับ B ถูกไหมครับเขาถามว่าถ้า C เป็นจำนวนนับที่มี3หลักดูนะผลลัพธ์ของ C จะเป็นเลข3หลัก แบบนี้ และเลขโดดในแต่ละหลักเป็นตัวเดียวกันโอ้ หมายความว่าตรงนี้เป็นตัวเดียวกันหมดเลย เราก็ต้องนั่งนึกแล้ว A คำว่าเป็นตัวเดียวกันหมดมันจะมีเลขอะไรได้บ้างมี
1 1 1
1 1 1
2 2 2
2 2 2
3 3 3
3 3 3
4 4 4
ถ้านั่งไล่อย่างนี้เยอะไหมเยอะไล่ไปเรื่อยๆจนถึงเท่าไหร่
9 9 9
9 9 9สิ่งที่เราต้องคิดก่อนสิ่งที่เราต้องคิดก่อนคืออะไรครับ A กับ B ตรงนี้มันเป็นยังไงกัน
เท่ากัน
มันเหมือนกันมันเท่ากัน ถูกไหมมันเท่ากันเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะได้ เลขออกมาเป็นเลข3เป็นเลข2หลัก อย่างเช่นสมมุติถ้าเราบอกว่าอันนี้เป็น2อันนี้ก็2คูณกันก็จะเป็น
4
4ถูกไหมมันก็จะเป็น4ผลลัพธ์ก็ต้องเป็น4 4 4อย่างนี้ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูครับไอ้เลขเบิ้ล3หลักของเราตรงเนี้ยเนี่ยเลขเบิ้ล3หลักของเราตรงเนี้ย เนี่ย แต่ละชุดมันมีอะไรเป็นตัวประกอบหมดเลย ไม่ใช่ ทุกตัวสังเกตนะทุกตัวของเราจะเป็นมี1 1 1เป็นตัวประกอบหมดเลยถูกไหมครูก็แยก1 1 1ออกก่อนเอาอะไรหารได้ เอา3หารได้ได้เป็น37ถูกปะแสดงว่า1 1 1ของครูเนี่ยคืออะไรครับคือ3คูณกับ37โอเคไหมทีนี้เราก็ลองคิดสิเอ๊ะมันจะเป็นเลขตัวเดียวกัน มันจะเป็นเลขตัวเดียวกันแล้วคูณกันได้แค่เนี้ยถึง999เนี่ยมันจะเป็นเลขอะไรได้บ้างเราก็ลองเลยอย่างเช่น ตัวหนึ่งต้องเป็น37แน่ๆถูกไหม ถูกปะแสดงว่าอันนี้ก็ต้องลงท้ายด้วยอะไร ลงท้ายด้วย7ถูกไหมสมมุติเราบอกให้ b เป็นเลข37สมมุตินะให้ b เป็นเลข37ก่อนแสดงว่า a ก็ต้องลงท้ายด้วย7แต่ a ต้องมีอะไรเป็นตัวประกอบ มี3เป็นตัวประกอบ3คูณอะไรลงท้ายด้วย7โอ้ยคิดเลขเร็วมาก3 9 27เราก็ลองเอา27กับ37ทำไมกัน คูณกันได้เท่าไหร่7 7 49ทด4 7 2 14บวก4เป็น18 7 3 3 7 21ทด2 3 2 6บวก2เป็น8อ้าวพอดีไหม
เลข
โอ้โหพอดีเลยเป็นไง จบไหมจบเขาอยากได้อะไรโจทย์อยากได้ c ลบ a ลบ b c 9 9 9 a
2 7
27 b 37 กลายเป็น9 9 9ลบ64ตอบ
9 3 5
9 3 5 จบ